สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นสาม นะครับ วันนี้เกมในลีกครับ เจอกับปอร์โต้นะครับไปเราเปลี่ยนตัวเรียบร้อย เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ มาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ วันนี้ลอง test ดูว่าจะเป็นยังไง ไป อะไรนะ เปเป้ปอปมุกเหรอ มาแน่ จะเสียบให้ ออกไปเยือนที่โปรตุเกสครับ ทางด้านของเนสกาดอนยูไนเต็ดฮะเกมที่สี่ครับ มาแล้วครับผู้เล่นพร้อมครับวันนี้ กองหน้าของปอร์โต้เป็นเอวานิสันนะครับและอีกคนหนึ่งนี้อ่านไม่ทันนะครับขออภัย วันนี้มีการปรับแผนเล็กน้อยครับทางด้านของเนสกาดอนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเควินเดอะบอยทางซ้ายเนย์มาร์ทางขวาวินิซิอุสจูเนียร์ครับกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ เดี๋ยวปอกแข็งกัปตันทีมนัดนี้กลับมาสู่เฟอร์จิลฟันไดครับมาแล้วครับ พร้อมแล้วครับสี่สิบห้านาทีแรกเริ่มเคลียร์แล้วครับเนสกาดอนยูไนเต็ดครับบุกจากซ้ายไปขวาครับบอลอยู่ที่เวเนซุสจูเนียร์แล้วพาบอลขึ้นมาแล้วครับ สปีดมาแล้วความเร็ว มีไหมผู้เล่นอยู่ในกรอบเขตโทษเปิดไปเป็นฮาแลนด์โหม่งลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นาทีที่หกเท่านั้นครับโอ้โหเร็วไวเหลือเกินครับจังหวะนี้ ให้ดูภาพช้าครับ <laughs> วันนี้เวเนซุสจูเนียร์ครับสปีดมาเปิดไปตรงนั้นครับแล้วเป็นฮาแลนด์ครับ โหม่งทิศทางดีเหลือเกินครับ ประตูขึ้นนำนี่มาเร็วแบบนี้นี่จะทำให้ เล่นง่าย ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับหรือจะไปติดประมาทครับต้องดูครับทางด้านของเนสกาดอนยูไนเต็ด เอาบอลอยู่ที่บาเบเด้บาเบเด้ให้เดอะบอยเดอะบอยออกมาให้เวเนซุสจูเนียร์ ทิ้งไปพื้นที่ว่างๆให้ฮาแลนด์ควบมาแล้วตัวไกลๆมีเนมาอยู่นะครับ โอ้โหแรงเกินไปครับโอ้โหบอลล้นออก หลังไปเลยครับคอสต้าครับเตะเปิดเกมขึ้นมาให้เปเป้เอาหูเกือบไปแล้วครับเล่นหน้าบ้านแบบนี้อ่าแล้วไปช้าแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเอาอีกแล้วครับลูกเปิดอะไรครับเนี่ย แหมเปลี่ยนวิธีการเปิดนะผมเปิด โดยการกด A นะครับให้ลูกมันพุ่งๆนิดนึง อ้าว เสียบอลอีกแล้วครับทางด้านของปอโต้เสียกลางทางครับเควินเดอะบอยแหมกำลังจะง้างเท้าครับเจอสกัดออกไปครับ เอวานิซันครับพาบอลขึ้นมา ให้เจเรมี่ แล้วยังไงครับจังหวะนี้ไม่ดีครับ มาครับฮาแลนด์อีกแล้วครับ มาที่บาเวเด้ บาเวเด้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไปให้โรดี้จดและยิงคนขานี่ครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยเรายังได้อยู่ โอ้ฟาวไปก่อนครับฮาแลนด์ ใบเหลืองแรกของเกมครับเออริงฮาแลนด์ โอ้โหจังหวะไปทุ่มเทเกินเหตุครับ อืมไปสอยเขาจากข้างหลังครับจังหวะนี้ แล้ว เอาอีกแล้วครับจังหวะแบบนี้เดอะบรอยมาแล้วไม่ได้ แล้วเมเนซุจูเนีย speed มาได้ด้วยครับแล้วฮาแลนด์อยู่ตรงนั้นเดอะบอยขยับให้แล้วเดอะบอยจดและยิง โอ้โหปัดทิ้งออกไปครับ โอตาวิโอครับอ่านผิดขออภัยนะครับทุกคน ปึ๊บได้ครับฮาแล้วฮาแลน ฮาแลนฮาแลนฮาแลนฟึบโยกไปแล้วจดแล้วยิงเรียบร้อยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ อือ ฟอร์มช่วงนี้กำลังสะเดาเลยนะครับ จอมันบูครับดูภาพช้ามาแบบนี้โยกหนึ่งที จดและยิงเรียบร้อยครับประตูที่สองมาแล้วครับในกระดอนยูไนเต็ดนาทีที่สี่สิบสามครับ ดูว่าจะไหลเป็นเปิดก๊อกหรือเปล่าครับทุกคนมาริโอครับพาบอลขึ้นมา สงสัยต้องกินเห็ดนะครับมาริโอจะได้เก่งๆครับไม่คนละมาริโอกันจะบ้าหรืออะไร จบครึ่งแรกไปเลยครับในกระดอนยูไนเต็ดครับนำอยู่สองต่อศูนย์ครับ เอาครับทุกคนไปเริ่มครึ่งหลังกันครับผม ครับครึ่งหลังครับออโต้ เริ่มเขี่ยครับบุกจากซ้ายไปขวาครับตามหลังอยู่สองศูนย์นะครับ ดูว่าจะทำยังไงครับปอโต้ จะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าครับต้อง รอดูกันต่อไปครับ บอลอยู่ที่โบเกส โอ้โหชื่อนี่อ่านยากเหลือเกิน มาครับโรดี้มาให้เนมาเนมาจะ speed ขึ้นมา แล้วได้อีกจังหวะหนึ่งแล้วโยกได้ไหมไม่ได้ครับอ่าบอลอยู่ที่โรดี้ โรดี้เห็นฮาแลนด์ขยับแล้วยังไงไถได้ไหมไถได้ครับแล้วมองมุมนั้นครับ <laughs> หักเสาออกไป โอ้โห จังหวะรถไถทำงานพอดีนะครับจังหวะเมื่อกี้ นาทีที่ห้าสิบแปดครับ นำอยู่ สองศูนย์ ครับแล้วมาขึ้นมา pressing สูงแล้วทางด้านของเนกรอนยูไนเต็ด มาอีกแล้วจังหวะแบบนี้อื้อหือว้าวแล้วคูลิบารี่ครับไปทำอะไรครับนั่น ต้องสั้นๆมาก่อนครับ ได้โอกาสเปลี่ยนตัวพอดีนะ จังหวะนี้ เฮ้ย ซอน มาซอนไม่ได้ทางซ้าย ให้ฟอร์ดมาเล่นตรงนี้ ก็เอาบูโน่มา แล้วก็ตรงกลางตัวนี้เป็น มิลินโควิชซาวิชนะครับเอาความหนักลงมา เปลี่ยนตัวไปเซ่เออมา สี่ตัวรวดนะครับจังหวะนี้ เอาทุ่มไกลเลยครับตรงนั้นมีฮาแลนด์ลงมาช่วยเกมรับแล้วเตะทิ้งขึ้นไปก่อนครับ มีซอนครับวิ่ง speed ขึ้นไป แล้วคาโดโซขึ้นมาให้แมนาฟา ชื่อ ถูกหรือเปล่าเนี่ยอื้อไปแล้ว ซอน ขยับสิลูก มาแล้วครับจังหวะรถไถจังหวะรถไถ รถไถโอ้โหโดนกระแทกก่อน กำลังเงื้อเท้า นึบ ฟาวฟาวจานฟาวยังไงก็ฟาวตรงเนี้ยอย่าอย่าอย่าโวยวายขอร้อง เปิดไปตรงนั้นแล้วกัน ฟืดพุ่งพุ่งเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นมาคัตแรดฟอร์ดครับ ทีเด็ดจากลูก set piece อีกแล้วครับ นี่แน่ ทิศทางดีเหลือเกินครับมงลูกนี้ดูมุมจากหลังประตูครับโอ้โห ประตูที่สามครับของเนสกาดอนยูไนเต็ดครับนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับจากมาคัตแรดฟอร์ด มาแล้วเริ่มไหลแล้วครับจังหวะนี้อ้าวเตะกันไม่ดีครับไม่ละเอียด ส่งบอลกันแบบนี้ มานาฟาครับพาบอลขึ้นมาแล้วยังไงครับเนี่ยแหม ดูความแข็งของคูริบารี่ครับ ฟึบโอ้โหไม่ได้ กำลังจะโยก ไป แรดฟอร์ด ปึ๊บโอ้โห อะไรวะบุกเกสยัง ทางยังดีอยู่นะครับ ทางบอลดีครับแต่ทางบ้านนี่แย่เหลือเกินอะไรวะนะ ไปข้ามฟาก สวยพี่สวย ไปแล้ว มาอีกแล้วครับรถไถรถไถยี่ห้อฮาแลนด์แล้วยังไงครับเนี่ยแม่เกือบครับเกือบเกือบ จบเกมไหมซะ จบเกมไหมซะไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหมเสียบซะเลย <laughs> แล้วใบแดงไปเลยครับทางด้านของฮากิมี่อารมณ์มัน อารมณ์มันพลุกพล่านนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับ อะไรครับเนี่ย ไปแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วฮาแลนด์วิ่งขึ้นมาแล้ว อย่างโหยังม้วน เอาตัวรอดไปได้ครับแล้วจบเก้าสิบนาทีไปเลยครับทุกคน กระดอนยูไนเต็ดครับออกไปเยือนที่โปรตุเกสครับเจอปอร์โต้ครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับผม Man of the Match ครับเออร์ลิงฮาลันฮาลันเอาครับจบเกมที่สี่ในลีกครับออกไปเยือนปอร์โต้เอาชนะไปได้นะครับมารับของรางวัลกันจังหวะนี้ โอเคสวยพี่สวย ใบแดงครับฮาคิมี่นะครับแหมอารมณ์มันพลุกพล่านนะทุกคนเปลี่ยนตัวรอไปก่อนนะครับจังหวะนี้เอาแค่นี้ก่อน โอเค เรามีตังค์อยู่พันเจ็ดมีใคร แฮร์รี่เคน สองพันสามร้อยห้าสิบห้าบาทไม่มีตังค์นะจ๊ะตังค์ไม่พอนะครับ มันเตอร์ลืมบอกไปมันอัปเดตนะครับไอ้ Dream League จริงๆมันอัปเดตตั้งแต่ที่ผมเล่นนะเจอตอนน้ำตันแล้วแหละแต่ผมลืมบอกผมมันนึกขึ้นได้เมื่อกี้ อัปเดตนะที่มันเพิ่มเข้ามารู้สึกจะเนี่ยที่เห็นเห็นอยู่ก็เป็นการจัดทีมนะครับ ถ้าเรากด best สิบเอ็ดนะ best สิบเอ็ดก็มันมันจะจัดทีมที่ค่า overall ที่ดีที่สุดให้เราเลย อ่ามันจะจัดจัดการให้เสร็จสรรพอ่ะ มันก็ผมก็เปลี่ยนตามนี้ จุดโทษก็ฮาแลนด์ฟรีคงฟรีคิกก็เดอะบอยนะครับประมาณนี้แหละ อันนี้ตัดเอง ก็ไม่มีอะไรนัดต่อไปนะครับไดมอนด์คัพเจออินเตอร์มิลานนะครับ Global Challenge ครับเจอมองเปรีเย อ่าโอเคประมาณนี้แหละ โอเคครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ see ya รอกนะจุบจุบมวบ
There ain't no mercy, have to be thirsty, have to be working to deserve it. Adrenaline is surging, ain't no serving. I'm the king, bring me everything.